สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเจอนุ้ยกับพี่หนึ่งอีกแล้วค่ะ ที่ร้านแตงโมคาร์ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ ซอยสวนผัก 43 ค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้พี่หนึ่งเดี๋ยวเรา present หน่อยนะคะ ว่าข้างๆเราเนี่ยวันนี้นะบอกเลยเอามาในราคาแบบโคตรพิเศษจริงๆ ตัดลดแล้วก็โปรโมชั่นให้แบบจุกๆเลยพี่หนึ่ง
ใช่ใช่
นะคะ
Sonic นะครับก็ตีว่ารถมันเป็นรถตี turn นะ ตี turn เราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับก็คันนี้วันนี้นะครับปี13เป็นตัว LTZ นะครับไมล์
ใช่ค่ะ
60,000 โลสภาพรถนะครับกิ๊บๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แอร์เย็นเพลงเพราะวันนี้ขายเท่าไหร่ดี
วันนี้นะ
เอาราคา ใช่ราคาพิเศษเลย
เอาราคาไปเลยนะ
ใช่ใช่
พิเศษจริงๆ นี่ราคาป้าย 199 199,000 บาท
ใช่ครับ
วันนี้ขออนุญาตไม่ขายราคานี้ค่ะ 160,000 บาทถ้วนเลยค่ะ 160,000 บาทถ้วนซื้อสดไม่มี Vat สำหรับคันนี้
ใช่ครับ เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยพร้อมเล่มพร้อมเอกสารชุดโอน ลูกค้าขารับรถรับเล่มรับเอกสารกลับไปได้เลยค่ะลูกค้า อ่ะพี่หนึ่ง
นะครับเรา 60,000
160,000 ขออนุญาตวันนี้กดเครื่องคิดเลขให้ดูเลย
หา ร48งวดก่อน
อันนี้เราขายสด
ใช่ใช่
นะคะขออนุญาตขายสดคันนี้แต่เราขออนุญาตถ้าลูกค้าเอาเล่มไปแล้วเอาไปเข้าพวก leasing ต่างๆ
ใช่เงินติดล้อ
48 งวดลูกค้า ขาขออนุญาตดู 3,333 บาทลูกค้าขาแค่นี้จริงๆลูกค้านะบอกเลยนะอันนี้กดเครื่องคิดเลขให้ดูเลยนะคะ
นะครับ
48 งวดแต่ลูกค้ารับเล่มแล้วเอาไปจัดการ
ใช่ครับ
leasing เองนะคะสำหรับคันนี้ 160,000 บาทถ้วนค่ะพี่หนึ่ง
ครับผม
มา
นะเรามาดูกันเลยนะครับว่า
ใช่
รถนะครับฝนตกไม่มีเปียกนะครับแดดร้อนไม่มีร้อนนะครับเพราะว่ามันมีแอร์นะครับฝนตกไม่เปียกเพราะมีหลังคา
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับได้5ประตูนะครับวันนี้ยังขายถูกกว่าคันข้างหลังผมอีกนะครับ
นี่
เห็นไหมครับ
ค่ะ
คันข้างหลังผมมอไซค์นะมอไซค์นะครับ Z900 ผมขายแพงกว่าคันนี้
อย่างเท่
คันนั้น ฝนตกเปียก
เปียกแดดร้อน
ร้อนแน่นอน
ร้อนแน่นอน
จอดให้เห็นนะครับว่ามันขายแพงกว่าคันนี้แต่ถ้าใครจะซื้อคันนี้ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับขายหมดนะ
ใช่ค่ะเนาะมาดูกันเลย
อ่ะมาดูภายในดูภายในตัวท็อปนะครับ
โอ้โหน่าใช้
ผมบอกเลยว่าแอร์แบ็กนะครับดูนะครับสองฝั่ง
เนาะ
ใหม่จริงๆนะครับดูนะครับใหม่ทุกจุด
นี่ ขออนุญาตดูน็อตนะดูน็อตดูนี่
บอกได้เลยนะครับ รถ 60,000โลน้องนุ้ย 60,000 กิโล
60,000 โลจะเอาอะไรเยอะพี่หนึ่ง
นะ
นี่
ดูตะคงตะเข็บนะครับท่านลูกค้าครับ
ค่ะ
เดิมๆนะครับ
นี่
แล้วน็อตนะครับ
นี่
มันเป็นน็อตหัวจีบ มันขันไม่ได้ถ้าขันแล้วมันแตก
แน่นอน
นะครับขันแล้วนะครับมันบิ่นแน่นอนนะครับนี่คือบ่งบอกนะครับว่ารถสภาพ เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีไปตกแต่งก๊อปปี้จากที่ไหนนะ
ใช่ค่ะ
หลายคนบอกว่าชอบเปิดฝาถัง นะครับฝาถังนี่คือบ่งบอกด้วยนะครับว่ารถเดิมไม่เดิมนะครับนี่นะครับเปิดให้ดูเลยนะ
นะ
นี่นะครับ
ด้วยคันนี้เลยค่ะเราการันตีเลยค่ะลูกค้าจากราคา 199,000 บาทราคาหน้าป้ายนะคะ 199,000 บาทวันนี้ขออนุญาตขายในราคา 160,000 บาทถ้วนซื้อสดไม่มี
นะครับ
VAT รับเล่มโอนเล่มได้เลยทันทีนะคะ
ใช่ครับ แล้วรถสภาพนะครับ 60,000 กว่าโลนะครับสภาพแบบนี้นะครับราคานี้นะครับบางทีนะครับท่านลูกค้าอาจจะบอกว่าลูกนะครับเพิ่งหัดขับรถนะครับยังไม่อยากซื้อคันแพงๆ
ใช่
นี่นะครับรถใหม่นะครับแสนกว่าบาทนะครับเหมาะกับ่การฝึกขับขี่นะครับแล้วขับขี่นะครับ
ใช
เก่งวันไหนเราค่อยซื้อรถแพงๆให้ลูกได้นะครับนี่คือเอาไปหัดขับนะครับ
ได้ใช่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Chevrolet Sonic นะคะตัวท็อป LTZ แล้วราคา
ใช่
160,000 บาทนุ้ยหารให้ดูแล้วนะเอาเล่มไปทำ leasing ได้เลยนะคะ48 งวดลูกค้าขาตกผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ไปพี่หนึ่งขออนุญาตพาไปดูด้านหน้าหน่อย
นี่นะครับมาดูเลยนะครับ
โอ้โหนี่
มีมัลติฟังก์ชันมีบอกทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้
ออปชั่นให้ดูหน้าจอนะคือหน้าจอเขาเนี่ยสไตล์เหมือนแบบรถแข่งอะหรูหราสวยงามนะคะอ่ะรถไมล์ 60,000 โลใครบอกว่าก็ไม่อยากเชื่อขอให้ดูสภาพห้องเครื่องหน่อย
ดูสภาพห้องเครื่อง นะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆนะครับต้องเป็นลักษณะนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับใหม่ๆนะครับของ
ค่ะ
GS นะมาได้เลยนะครับคานลงคานหน้าเดิมนะครับรถคันนี้ฝากระโปรงนะครับบางๆนะ ก็ใครที่สนใจนะครับสามารถมาดูได้นะครับที่ร้านแตงโมคาร์นะครับตั้งอยู่ซอยสวนผัก 43
ค่ะหรือว่าลูกค้าดูจากคลิปแล้วยังไม่มั่นใจยังไม่แน่ใจนะคะสามารถ add ไลน์นุ้ยและพี่หนึ่งนะคะไลน์นุ้ยหรือเบอร์โทรนะคะ
ครับ
0961898698 ค่ะเบอร์พี่หนึ่งจ้ะ
ส่วนผมนะครับ 0959525562 นะครับ
ค่ะตัวนี้สามารถ add ไลน์ของเราทั้งสองคนได้แล้วเราสามารถวิดีโอคอลดูกันได้เลยนะคะบางทีอาจจะไม่เชื่อเฮ้ยภาพตัดต่อหรือเปล่าดูจากคลิปอาจจะไม่สดไม่จริงลูกค้า
ได้ครับ
add ไลน์มาวิดีโอคอลดูน็อตดูรอยอาร์คดูรอย
ครับ
mark กันได้เลยนะคะรถจริงคันนี้นะคะรถแบบรถบ้านแท้ๆเลยสำหรับคันนี้
ครับ นะครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ